สวัสดีครับ เราเจอกับคุณลีโอแลมแบงอีกแล้ว พันห้านะครับ ไปครับผม ไป ไป มาโยงขวาอีกแล้ว ดันเลยครับ ไปเลยครับ เฮ้ย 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 มาไป มาไป อย่างงี้มาไป โอ้ ไปครับ เม็ดไป จอนิดนึง เอา ทิมเลย เกณฑ์ เขาน่าจะทิ่มลงมานะครับ เพราะว่าเขาน่าจะรู้ว่า ม้าแกถอยมาบังตาเรือไง นั่นแหละ โอเค น่าจะทิ่มมา โอเค แต่เราไม่ เราดันเลยครับผม เราได้เบี้ยอีกตัวหนึ่ง ดันขึ้นไปเลย กินไม้ กินไม้ อ้าว ไม่กิน กินมาครับผม พร้อมกับได้เบี้ยสูง คุ้มอยู่ นิดนึง กินไปเลย โอเค ดันครับ ดัน ดันตัวนี้ ไม่ให้เม็ดเขาไหลลงมาได้นะครับ ไปครับผม โค้นขึ้น อ่า อะไร จะมากินเหรอ ไปครับ ไม่ให้กิน ดันขึ้นไป โอ้โอ โอ้โอ แย่แล้ว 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 เขาจะมาเล่นฝั่งนี้เราเว้ย ไปครับผม ไปครับผม อืม ดันดีครับ ไล่ม้าเลย เอาไงน้องม้าหนีไปไหนน้องม้า น้องม้าจะลงม้าเปล่า คิดว่า โอ้โห นึกว่าน้องม้าลงมา ถ้าเป็นผม ผมจะเอาม้ากระโดดลุกเลยนะครับ ได้เบี้ยไง ผมจะกระโดดม้าลงมาเลย แต่เขาไม่ ไม่ลงมา โอเค ผมดันตัวนี้ดีกว่า โอเค เอาไงครับ ทิมลงมาไหม ทิมลงมาเปล่า ดูทิมลงมาไหม อืม เอาไม่ทิมเว้ย พี่ครับไม่ทิมเหรอ ดันตัวนี้ เดี๋ยวเปิดเป็นม้าอุปการแล้วครับ ม้าเราจะได้ขึ้นได้บ้าง ทำไงคุณลีโอ โอ้ ไปเลยครับ ยังโดนจี อืม เฮ้ย เขาจะซ้อนว่ะ ดักไว้ก่อน ดักไว้ก่อน ไงซ้อนไหม ซ้อนเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวดูซิ เอาไง เอา มาถอยไปตามนั้น เราดันเลยครับ ได้ทีต้องรีบดัน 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 เบี้ยเขาแย่แล้ว เอ้า เขาไปกินตัวนั้นเว้ย โอเค อ่ะ เรากิน จริงๆอ่ะ ตามหลักจริงเขาควรจะดันไล่โคนนะครับ มันจะได้ เราจะได้เสียจังหวะเบี้ย แต่ก็ อ่ะ ดูสิ เขาอาจจะมีแผนที่ดีกว่านี้ก็ได้ เขากินตัวนั้นนะครับ ไป งั้นเรากินตัวนี้ กิน เขาลุกเราได้ทีหนึ่ง เอ้า เรือไม่ยอมลุก แต่ว่าจะไปกินเบี้ยเราแทนเว้ย เออ งั้นขอขึ้นเลยแล้วกัน โคนขึ้นเลยแล้วกันครับ กิน เขาจะกินเม็ดเราแน่เลยวะ เอาไง หรือว่าจะป้องกันก่อน กินก่อนวะท่านผู้ชม งั้นผมดันตัวนี้ไปเลยแล้วกัน เหมือนกับเป็นเสา เสาให้ไอ้โคนเนี่ยลงมาไม่ได้ อ่า งั้นผมกินตัวนี้ โคนเราเตรียมไหลเป็นน้ำละ เขาลุกเราได้ทีหนึ่งนะ อ่า โอเค ลุกจริงว่ะ ไป ม้วนหนี ไปครับ เตรียมไปตบโคน ไปเลย ตบโคน เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอาจริงดิ ผมลุกก่อนนะ ผมขอลุกก่อนแล้วกัน โอเคอ่ะผมลุกอีกทีหนึ่ง เอามากินว่ะ อืม ดีไหม กินไปเลยก็ได้ กินเรือไปเลยดีกว่า กินตัวนี้ไปเลยครับ ไปครับ หมุน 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 เดี๋ยวเราโคนไหลขึ้นนะท่านผู้ชม เราไล่เบี้ยเขาก่อน ไงเบี้ยพี่จะโดนกินแล้วนะ ไปครับผม ไปครับผม เราโคนขึ้น โคนขึ้น โคนไหล เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ เราต้องไปแกะหน่อยละ ไปครับ ไปครับ ไปครับผม ไปครับผม อืม ไปครับผม เอาไง น้องคุณ ดูสิ เอาไง เอาไง อือหือ อือหือ เอาไงครับ เอ้า คุณลงมาวะท่านผู้ชม คุณเขาลงมา ถ้าอย่างงั้นก็ อืม ลุกเข้าไปก่อนหนึ่งดอกดีไหม ถ้าผมดันตัวนี้อะ ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวโดนลุกแล้วเรียบ เรียบร้อยเลย คือ ไอ้ตัวนี้หายเลย ไม่ได้เลย เอาโคนไปแล้ว ไป ดัน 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 เร็ว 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 ไปครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ ตัวปั๊มครับ ตัวปั๊ม ตัวปั๊มใส่หน้าขุน ไปครับ ไปครับ เร็ว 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 เร็วเลย เอาไงเอาไง อ่า มันป้องกันเหรอครับ ไปไปไป เดี๋ยวผมจะเอาโคนไปกินเบี้ยไอเบี้ยตัวนี้รู้สึกมันรำคาญเหลือเกิน ไปครับผม ไปครับผม เขากินเบี้ยเราเอ้ยกินเบี้ยไม่ได้นะครับเพราะว่าม้าเราอยู่ เอาซิกแซก หน้าเขาซิกแซกว่ะท่านผู้ชม อืม ถ้าอย่างนั้นก็ ไล่เลยแล้วกันดันไล่ม้าเลย ทำไรลุกตัวนู้นไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ นั่นไม่ได้นี่ไม่ได้ อืม งั้นผมลุกตัวนี้เลยแล้วกัน ดูว่าเขาจะไปไหน เฮ้ยลงมาว่ะ ลงมาลงมาเหรอ ลงมาเหรอ เอาสิ น้องขุน น้องขุนตายนี่ถ้ามัวแต่ห่วงกินนะครับ เขารู้แล้วแหละว่าเอ้ยขุนเขาอันตรายแล้ว ถอยครับผม ผมลุกเขาอีกทีหนึ่งเขาแพ้แล้วท่านผู้ชมผมจะเอามาลุกด้านด้านล่าง ใช่ ยังไงเขาก็น่าจะแพ้แล้วแหละ อืมขุนเขาซ่าเกินไปเรียบร้อยโดนเลย ตายเลยขุนตายเลยอะไรบ้างมาต้องยืดชีวิตยืดชีวิตเอาไปกินครับ ยืดชีวิตเหรอฮะยืดชีวิตเหรอ ลุกเข้าไป เรียบร้อย